ความสุขจำเป็นต้องหมายรวมถึงปัญญา หากไร้ปัญญาก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะนำต้นเหตุของสิ่งที่เรารับรู้ว่าเป็นทุกข์ไปจัดการให้ถูกต้อง นั่นคือความไม่พึงใจต่อเนื่องที่ครอบครองจิต ความไม่พึงใจนั้นมาจากความไม่สามารถผ่านพ้นพิษร้ายทางจิตของความเกลียด ความอิจฉา ความยึดมั่น ความโลภ และความหยิ่งทะนง ซึ่งเกิดจากการมองโลกโดยมีอัตตาเป็นศูนย์กลาง และจากการยึดมั่นในความคิดเรื่องตัวตนที่ทรงพลังในตัวเรา ส่วนประกอบสำคัญอื่นของความสุขสามารถสรุปได้ในคำสามคำคือ การเห็นแก่ผู้อื่น ความรัก และความเมตตา เราจะสามารถหาความสุขให้ตัวเราได้อย่างไร หากทุกคนรอบตัวเรามีทุกข์เกิดขึ้นตลอดเวลา ความสุขของเราเองเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งต่อความสุขของผู้อื่น ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา หลังจากนานหลายศตวรรษที่ต่างฝ่ายต่างไม่รู้ การสื่อสารสนทนาระหว่างศาสนาพุทธและกระแสหลักของความคิดแบบตะวันตกได้เริ่มขึ้น บัดนี้ ศาสนาพุทธมีที่ทางที่ถูกต้องในประวัติศาสตร์และความคิดและศาสตร์ต่างๆ แต่แม้ว่าจะเป็นเรื่องน่าสนใจที่ในสมัยหนึ่งศาสนาพุทธพัฒนาทฤษฎีเรื่องอะตอมได้อย่างมีรายละเอียดและต่อเนื่องกว่าของเดโมคริสตัส คุณค่าไม่ได้อยู่เพียงแค่ประเด็นสองสามประเด็นของทฤษฎีความรู้ ศาสนาพุทธเสนอศาสตร์แห่งจิตแก่เรา เป็นศาสตร์แห่งการทำวิปัสสนาที่รับกับยุคสมัยของเรามากกว่ายุคใดเวลาใด และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ในเมื่อสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกลไกพื้นฐานที่สุดของความสุขและความทุกข์ ทำไมจึงต้องเป็นศาสตร์แห่งการทำวิปัสสนา ไม่เพียงพอหรอกหรือที่จะพยายามคลี่คลายปัญหาของเราด้วยวัตถุ เงื่อนไขที่โลกภายนอกเสนอให้นั้น อาจสำคัญสำหรับเราในส่วนของการอยู่ดีกินดี ความสะดวกสบาย สุขภาพ การมีอายุยืนยาว แม้แต่ตัวชีวิตของเราเอง เทคนิคและการเยียวยาที่กระทำผ่านสถานการณ์ทางวัตถุภายนอกเป็นสิ่งสำคัญที่นำมาซึ่งความสุขบางลักษณะแก่เรา แต่ไม่มีสิ่งใดนำมาซึ่งความอยู่ดีภายในที่แท้จริงแก่เราได้ ตรงนี้จิตเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ เพราะจิตมีบทบาทหลักในการก่อให้เกิดความพึงใจหรือไม่พึงใจ สุขและทุกข์ สมหวังหรือล้มเหลว จิตอยู่เบื้องหลังทุกประสบการณ์ในชีวิต จิตยังกำหนดวิธีที่เรามองโลก จิตคือหน้าต่างที่เรามองโลกของเรา เพียงเปลี่ยนแปลงจิตของเราน้อยนิด เปลี่ยนแปลงวิธีที่เรารับรู้ผู้คนและสิ่งของ โลกก็สามารถกลับหน้ามือเป็นหลังมือได้ วิถีแบบพุทธที่มองดูภายนอกมีรูปแบบที่แปลกแตกต่าง หากแต่ก็เป็นเช่นประเพณีความเชื่อทางจิตวิญญาณที่สำคัญอื่นๆ ที่คิดขึ้นเพื่อช่วยเราให้เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นนั่นเอง วิทยาศาสตร์ไม่ได้คิดหรือเป็นเครื่องมือที่จะช่วยเราให้บรรลุเป้าหมายนี้ วัตถุประสงค์แรกของวิทยาศาสตร์คือ การให้ความกระจ่างแก่ธรรมชาติของปรากฏการณ์ที่จับต้องได้ และหลังจากที่ค้นพบแล้วก็ควบคุมปรากฏการณ์นั้นเพื่อให้เรานำมาใช้ได้ ดังนั้น วิทยาศาสตร์สามารถช่วยให้สภาพชีวิตเราดีขึ้น หากเรารู้สึกหนาวก็สามารถทำให้เราอุ่น หากเราป่วยก็สามารถรักษาเราให้หาย จากมุมมองในตัวของมันเองนี่นั่นทั้งหมดนี้ อุดมคติของวิทยาศาสตร์คือ การมีชีวิตอยู่หลายร้อยปีอย่างมีสุขภาพสมบูรณ์ แต่ไม่ว่าเราจะมีชีวิต สามสิบ ปีหรือร้อยปี คำถามเรื่องคุณภาพของชีวิตยังคงอยู่เช่นเดิม วิธีเดียวที่จะมีชีวิตอย่างมีคุณภาพที่แท้จริงคือการให้ความหมายภายในแก่ชีวิต